ต้องเปิดอย่างเงี้ยค่ะ เปิดอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เกลี่ยดูก่อนว่าเปิดยัง มันยังไม่กว้างพอเลยนะ ยังไม่ออกเลยนะ
อันนี้เขาเปิดแล้วเปิดแล้ว
แป๊บนึงเอง ที่มันเป็นก้อนดูก่อน นี่เห็นไหม เห็นไหมคะเนี่ย มันถึงกดไม่ออก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ นี่แหละ ถึง นี่ดูดิคะ นี่เห็นไหมคะ พี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้หมดเลยค่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันจะกดแล้วยังไงต้องเปิด เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดูไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ต้องทำอย่างนี้ข้างหน้าเลยค่ะ อ่ะ โอเค